สวัสดีครับ ผมน้องภูมิ Thungna channel ครับ มื้อนี้น้องภูมิสิพามากินตำกล้วยครับ เดี๋ยวสิพามาเฮ็ดครับ ใส่บักยม ใส่บักขามครับ ใส่ปลาแดกตอนครับ ปลาแดกหอมๆครับ เบิ่ง เบิ่งนะครับ ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลยครับ นี่ครับ ตำพริกกับกระเทียม ตำพริกแห้งครับ แล้วก็ใส่กล้วยแล้วครับ บัดทีนี้สิตำกล้วยให้แหลกครับ ฝานเปียกกล้วยออกก่อนนะครับ ก็จั่งมาหั่นเป็นแว่น แล้วก็มาตำครับ ตำให้แหลกครับ นี่ครับ โอ้ย เบิ่งครับ อันนี้ตำกล้วยแล้วแล้ว ผมสิเอาบักขามกับบักยมลงครับ บัดนี้ เอาไปตำแตกครับ แตกดีคือหยังนี่ครับ มาที่นี่มาปรุงครับ อันดับแรก ปลาแดกตอนครับ ปลาแดกปลาน้อยครับ มึงเสีย ใส่ตอนให้ได้ฉีกนำครับ แซ่บๆ ต่อไปผงนัวครับ ส่วนผสมบ่มีหยังหลายครับ สูตรน้องภูมิ ต่อไปน้ำตาลครับ คนให้เข้ากันครับบัดนี้ ตำให้เข้ากัน นี่ครับ แซ่บแป๊ตายครับ ผมซิมเบิ่งก่อนนะครับ ว่าได้ที่ไปครับ อุ้ย หอมขนาดครับ จางครับ ใส่ปลาแดกตอนจักหน่อยพอดีเลยครับ ใส่จักหน่อยหนึ่งครับ ส่ำนี้พอครับ คนเลยเข้ากันครับ บัดนี้ ส่ำนี้รสชาติก็โอเคแล้วครับ หอมครับ หอมขนาด แซ่บครับ ตำกล้วยเสร็จแล้ว สิมาเทใส่จานครับ อู้ เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่ง หอมห่วยห่วย แซ่บแป๊ตายครับ สูตรน้องภูมิ เบิ่งครับ เบิ่ง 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 เสร็จแล้วครับ ตำกล้วย ใส่บักขาม ใส่บักยม ปลาแดกตอนครับ เป็นตาแซ่บครับ เบิ่งครับ เบิ่ง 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 อู้ หอมหอมเลย หอมปลาแดกตอน เหี่ย เหี่ยตอน เอามาไว้ถ่าฉีกครับ ขวดไหนเบิ่ง เอามาหลายตอนแฮง นะครับ มาแซ่บๆ น้องภูมิครับ ครับ เบิ่งเสีย แซ่บครับ มาครับ เสร็จแล้วครับ ตำกล้วยแซ่บๆ ครับ ใส่ปลาแดกตอน ใส่มะขาม มาครับพ่อแม่พี่น้อง มากินนำน้องภูมิครับ ลุงป้าน้าอา มากินน้องภูมิครับ อุ้ย หอมๆ นะครับ ปลาแดกตอน ไปครับ หอมปลาแดกตอนขนาดครับ ห่อครับ คักอีหลีครับ เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนัวสะใจครับ โอ้ย เบิ่งครับ เบิ่ง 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 คำใหญ่ๆ ไปเลยครับ นัวขนาดครับ เอาออกจากเครื่องก่อนครับ โอ้ ได้ห่อ นัว ฉีกปลาแดกตอนนะครับ ก้างปลา เกล็ดปลาครับ ตำบักพริกแห้งหอมๆ ครับ สุดยอดเลยครับ มาครับพ่อแม่พี่น้อง มากินตำกล้วยนำน้องภูมิครับ <coughs> กินตำกล้วยนี่ น้องภูมิไอนี่เป็นปกติครับ ผู้เฒ่าโบราณ ตั้งแต่โบราณโบราณเพิ่นบอกว่า คันกินตำกล้วยนี่บ่ไอ สิเป็นปอบครับ สงสัยว่าเป็นปอบ แม่นอีหลีบ่น้อพ่อแม่พี่น้อง น้องภูมิอยากรู้ครับ ไอนี่ปกติ หรือว่าไอนี่เป็นปอบเนาะ อันนี้ก็บ่รู้ครับ โบราณเพิ่นบอกมา ต้องเชื่อครับ เพิ่นอยู่ตั้งแต่โดนแล้ว ตั้งแต่โบราณโบราณ ต้องเชื่อเพิ่นครับ เฮาบ่รู้จักหยัง เฮาก็อย่าไปเถียงมัน บ่คือครับ เพราะเฮาเกิดรุ่นเพิ่น แซ่บครับ แซ่บ น้องภูมินี่กินแล้วสิได้ไปซ้อมกีฬาครับ โอ้ อุตส่าห์สะสม อันหุ่นบางร่างน้อยมา สิได้มาเสีย สิได้ไปแข่ง จบแล้ว อุตส่าห์อยู่นำหุ่นบางร่างน้อยมาตั้งแต่โดน มาครับ มาแซ่บๆ ต่อ <coughs> โอ้ย กินตำกล้วยนี่ น้องภูมิก็มาไอดูเด้อเนาะ แม่นเป็นปอบอีหลีบ่เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง น้องภูมิจามไปกินตำกล้วยไปนี่ แม่นเป็นปอบอีหลีบ่เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง โบราณโบราณเพิ่นบอกมา รู้จักครับ โอ้ย เป็นอีหลีบ่เนาะ แต่ก็ซ่างเนาะครับ อยากพาพ่อแม่พี่น้องกินแซ่บๆครับ แม่นสิเป็นก็แอบย้านอยู่เด้เนาะ โอ้ย คลิปนี้ก็กินได้บ่หลายดอกครับ กินได้บ่หลายแต่แซ่บครับ แซบนัว ซ้อนกะตกบาดนี่ ผู้ใดอยากกินนำเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง จั่งใดมาเฮ็ดซ้อนน้องภูมิตกจั่งซี้ อุ้ย เอาซ้อนไปล้างกันครับ มีพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากนำน้องภูมิบ่น้อเนาะ แซ่บครับ แซ่บ อุ้ย นัวๆเลยครับ มากินนำผมครับ กินนำน้องภูมิ แซ่บๆเลย ครับ ตอนปลาแดกนัว ต้องฉีกแบบนี้ครับ หาทางฉีกก่อน ฉีกยากครับ ปลาแดกกะนัวครับ กินได้ส่ำนี้แหละครับมื้อนี้ เดี๋ยวสิไปถามมันผู้เฒ่าโบราณก่อนครับ ว่ากินตำกล้วยนี่ คันไอ คันบ่ไอเป็นปอบบ่ ก็ไปถามก่อนนะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิปิดดังไฟกินข้าวนอน เดี๋ยวเพิ่นสิปิดเฮียนหนี สำหรับมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของน้องภูมินำเลยนะครับ ขอบคุณครับ